สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็พบกันในวันพุธที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริดวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,547.39 จุดค่ะ ลดลง 0.47 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.03% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 29,893.27 ล้านบาทค่ะ โดยก็ถือว่าไม่ค่อยมีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาสนับสนุนมากนักนะคะ ประกอบกับนักลงทุนนั้นรอดูความชัดเจนของนโยบายรัฐบาลใหม่ค่ะ ที่จะมีการแถลงต่อสภาในวันที่ 11 กันยายนนี้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงค่ะ เพราะว่าถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลภาคบริการที่อ่อนแอของจีนและยุโรปค่ะ ส่วนในการหุ้นร้อนหุ้นอินไซต์ในวันนี้ค่ะ ก็ขอนำเสนอหุ้นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นปตท.สผ. PTTEP ค่ะ ราคาหุ้นปตท.สผ.นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นนะคะ ด้วยปริมาณการซื้อขายที่เข้ามาอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งก็สอดรับนะคะกับที่มีบทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่งค่ะ ที่มีการออกบทวิเคราะห์นะคะ อย่างเช่นอาทินะคะ บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ ก็ได้ระบุนะคะว่าปตท.สผ.นั้นเป็นหุ้นที่มีโอกาสถูกกระทบจากนโยบายรัฐบาลน้อยที่สุดในกลุ่มปตท.ค่ะ และช่วงสั้นนะคะ คาดว่าจะได้อานิสงส์จากการปรับขึ้นของราคาน้ำมัน หนุนให้ไตรมาสที่ 3/66 นั้นกำไรมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น Q on Q ด้วยค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์บล.พายนะคะ ได้ออกบทวิเคราะห์ในก่อนหน้านี้นะคะ โดยมองว่าภาพรวมไตรมาสที่ 3/2023 หรือปี 66 นี้ค่ะ ยังเป็นบวกจากแนวโน้มปริมาณขายที่ปรับตัวดีขึ้น โดยผู้บริหารให้แนวทางไว้นะคะที่ 470K ค่ะ หรือว่าบวก 6% Q on Q ขณะที่ราคาขายก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมันดิบดูไบที่ขึ้นไปแตะระดับ 84 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลในเดือนกรกฎาคม หรือขึ้นไปกว่า 6 เหรียญต่อบาร์เรลจากค่าเฉลี่ยในไตรมาสที่ 2/2023 ราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นในช่วงล่าสุดนะคะ เป็นผลจากการที่ OPEC Plus ขยายกรอบการลดปริมาณผลิตไปถึงเดือนสิงหาคม ทั้งนี้นะคะ บล.พายก็ให้คำแนะนำซื้อนะคะ ต่อปตท.สผ.ค่ะ โดยประเมินราคาเป้าหมาย 180 บาทนะคะ เช่นเดียวกับบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะ ก็ออกบทวิเคราะห์นะคะ โดยคงคำแนะนำซื้อค่ะ ปตท.สผ.นะคะ ให้ราคาพื้นฐาน 179 บาท เนื่องจากราคาน้ำมันมีความเสี่ยงขาลงน้อยกว่าสินค้าโภคภัณฑ์อื่น เช่นค่าการกลั่นและราคาปิโตรเคมี เพราะกลุ่ม OPEC Plus ลดกำลังการผลิต ต่อเนื่องถึงปี 2024 ระดับน้ำมันดิบคงคลังของโลกอยู่ระดับต่ำและ demand Q3 Q4 เพิ่มขึ้นตามปัจจัยฤดูกาลค่ะสำหรับงบครึ่งปีแรกของปตท.สผ.นั้นนะคะก็มีรายได้รวม 4,359 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าเทียบเท่า 148,932 ล้านบาทค่ะแล้วก็มีปริมาณขายปิโตรเลียมเฉลี่ยอยู่ที่ 452,799 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 446,519 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันในช่วงครึ่งแรกของปี 2565 ค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะมาจากการผลิตปิโตรเลียมในประเทศได้แก่โครงการ G1/61 โครงการอาทิตย์และโครงการพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียส่วนราคาขายผลิตภัณฑ์ปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะช่วงครึ่งปีแรกนะคะปตท.สผ.นั้นมีกำไรสุทธิ 1,180 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่า 40,321 ล้านบาทค่ะและยังสามารถคงรักษาต้นทุนต่อหน่วยนะคะ Unit Cost ไว้ที่ระดับ 26.24 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบโดยมีอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีและค่าเสื่อมราคาที่75%ค่ะ ก็ต้องจับตาดูงบของปตท.สผ.นะคะในไตรมาสที่ 3/66 นี้ค่ะว่าจะเฉิดฉายขนาดไหนนั่นเองนะคะอย่างที่นักวิเคราะห์ได้ออกมาคาดการไว้หรือไม่ค่ะและส่วนราคาหุ้นบนกระดานนะคะก็บ่ายนี้มาติดตามเกาะติดกันต่อค่ะและนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะที่เรานำมาฝากกันวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมนะคะหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะแล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram Threads ค่ะ TikTok นะคะรวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะวันนี้นะคะรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 14 น.โดยประมาณค่ะวันนี้ฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ